ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เบาเฉดจะพา เอฟ ซี ครับพาพี่น้องมารีวิวการล้างแอร์ด้วยตนเองนะครับเด้อ รถของเบาเฉดจะเป็น Toyota Vigo นะครับเด้อ ครับเบาเฉดก็ได้สั่งน้ำยาล้างแอร์จาก Lazada มาครับนี่ ครับ ในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับกระป๋องไงนะครับพี่น้อง มันก็จะแถมสาย สายสำหรับสอดเข้าไป ในช่องคอยล์เย็นนะครับเด้อ ครับก็จะมี แผ่นฟองน้ำแถมมาพร้อมนะครับเด้อพี่น้องอุปกรณ์ที่จะแถมมานะครับเด้อ ครับขั้นตอนแรกนะครับเด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็ เราก็เปิดรถออกให้ ให้อากาศถ่ายเทแล้วครับพี่น้องให้อากาศถ่ายเท ครับ นี่คือน้ำยาล้างแอร์ครับ ก่อนที่ใส่นะครับพี่น้องเขย่า เขย่าขวดก่อนครับ จะสวมสายนี่นะครับ สวมสายเข้าไป ก็ฉีดเข้าไปในช่องแอร์นะครับถ้าล่วงลงไป สอดเข้าไปให้ให้ให้ลึกที่สุดนะครับพี่น้องฉีดโฟมเข้าไปนะครับนี่ครับ ฉีดเข้าไป นี่ครับสังเกตว่าโฟมจะค่อยๆปูมออกมาครับ นะครับ แค่นี้ก็พอครับ ครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับพี่น้อง ค่อยสอดเข้าไปนะครับ ครับก็จะปูมออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะการทำงานของโฟมนะครับ เวลาเขาฉีดเข้าไปปั๊บมันก็ไปล้างน้ำความสะอาด พอทำความสะอาดเสร็จแล้วครับตัวโฟมเนี่ยจะกลายเป็นน้ำครับจะกลายเป็นน้ำหยดลง ที่ช่อง ช่องทำความสะอาดนะครับเด้อ ช่องน้ำหยดของแอร์นะครับพี่น้อง ช่องนี้เฮาเฮาบ่จำเป็นก็ได้ครับพี่น้องจะทำความสะอาดก็ได้ครับ ปกติจะทำแค่สองช่องเพื่อ ทะลวงลงไปให้ฮอดค่อยเย็นนะครับพี่น้อง ค่อยเย็นจะอยู่ด้านล่าง ครับช่องล่างนี่ วิธีการถอดบังกรองนะครับพี่น้อง ของรุ่นวีโก้จะ ดึงออกมาแบบนี้ครับ ถอดออกมา ครับพี่น้องเขามาเบิ่งนี่ครับ มาดูตรงนี้ ครับตัวนี้จะมีช่องนะครับนั่น เพื่อที่จะ มันจะมีกรองครับ นี่ครับเขาเรียกว่าแผ่นกรองนะ แผ่นกรองของวีโก้ ถ้าสภาพฝุ่นหลายหรืออันนี้หลายก็ เปลี่ยนได้ครับราคาบ่แพงครับตัวนี้ สี่สิบหรือห้าสิบบาทสั่งลาซาด้ามา ตัวนี้ก็ เราเช็ดจะมาปอทำความสะอาดนะ ครับตรงนี้บ่แนะนำให้ฉีดเข้าไปนะครับว่า ว่า มันบ่มีช่อง ที่ฉีดให้น้ำเขาออกเลยครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลม ดูดอากาศเข้าไปหมุนเวียนในช่องแอร์แล้วก็ปล่อยออกมาครับ ครับหลังจากฉีดทำความสะอาดแล้วครับตอนนี้โฟมเริ่ม สลายตัวกลายเป็นน้ำแล้วก็หยดลงมา ที่ช่องปล่อยน้ำทิ้งของแอร์นะครับนะ ครับจะหย่อยลงมาแบบนี้นะครับพี่น้อง ปล่อยลงมาแบบนี้เลย ครับเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปด้วยครับพี่น้อง ตอนการประกอบก็ง่ายๆครับ ครับจนต่อเข้าไปก่อนครับแล้วก็จะมี ครับกดลงไปเลยครับโอเคเรียบร้อยครับ ครับหลังจากฉีดไปแล้วเราจะรอประมาณ สิบห้านาทีนะครับเพื่อให้โฟม ละลายตัวกลายเป็นน้ำครับพี่น้องช่วงนี้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเปิดแอร์ครับพี่น้อง รอเวลาอย่างเดียวครับ ครับจากหลังจากเขารอครบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับพี่น้อง โฟมก็ได้ละลายกลายเป็นน้ำไปเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับบัดนี้เราก็มาทดลองเปิดเบิ่งครับ เปิดเบิ่งโดยการเปิดที่ ตำแหน่งลมนี่ครับเนี่ย ให้แห้งที่สุดครับนะ ก็กดตัวนี้เอาอากาศภายนอกเขานะครับพี่น้อง เพื่อที่จะ เป่าฟองให้แห้งนะครับพี่น้อง แห้งก็รอเขารอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็เข้ามา กดมาหมดสู่ ลมหมุนเวียนในรถครับแล้วก็เปิดแอร์ ปกติครับ นี่ครับ อายเย็นก็จะเริ่มออกมาแล้วครับพี่น้อง ครับล้างแอร์ง่ายๆครับ แค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับแอร์เย็นฉ่ำครับพี่น้อง ผู้ใด อยากไปลองใส่ลองเฮ็ดเบิ่งกะ ลองนะครับพี่น้องสร้างมาแล้วก็มาใส่เฮ็ดคือจังเบาเฉดผ้าเฮ็ดนะครับพี่น้อง แอร์เย็นก็เดิมหลายครับกลิ่นอับกลิ่นเหม็นก็บ่ค่อยมีครับ รู้สึกว่าจะหายไปได้ครับกลิ่นเยี่ยวหนูตะเกียบ สวัสดีครับ